สวัสดีค่ะ ชื่อชนิการวงศรีศาสตร์นะคะ ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ทิพยประกันภัยค่ะ ประสบการณ์ทำงานก็ตอนนี้ทำงานมาเข้าปีที่ 6 แล้วค่ะ ก็อยู่ในสาย Marketing ค่ะ เป็น AE ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อทิติพรชำนาญกิจนะคะชื่อเล่นชื่อออยค่ะทำงานอยู่บริษัทกรุงเทพประกันภัยค่ะตำแหน่งงานเจ้าหน้าที่รับประกันภัยค่ะ
ชื่อพนิตาศรีหาแก้วนะคะทำงานอยู่บริษัทกรุงเทพประกันภัยค่ะทำงานปีนี้เข้าปีที่10แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พรณภา เตชะเลิศสิริมงคลค่ะ ปัจจุบันเป็น Senior HR Officer อยู่ที่สมาคมประกันวินาศภัยไทยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายสิทธิชัยแซ่เหล่าครับ ชื่อเล่นตีครับ อยู่ฝ่ายบัญชีครับ มีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจประกันภัยมา 13 ปีครับ แต่มาเริ่มอยู่ทิพยะประมาณ 7 ปีครับ
ก็คือทางบริษัทก็มีการแบบประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะว่าทางสถาบันมีการเปิดคอร์สเรียนแล้วก็ให้พนักงานที่สนใจค่ะเข้ามาลงทะเบียนเรียนได้อะไรเงี้ยค่ะ
รวมถึงพี่ๆในบริษัทนะคะเขาก็แนะนำว่าถ้าเราทำงานด้านประกันภัยก็ควรที่จะต้องเรียนหลักสูตรนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะมีการส่งผ่านอีเมลนะคะแจ้งว่าจะมีการประกาศรับสมัครนักศึกษาค่ะ
ต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกที่เข้ามาทำงานในสายประกันนะคะก็คือไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านประกันเลยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ในส่วนนี้เราก็จะสามารถเอามาใช้ในการทำงานได้
เพื่อที่จะได้มีความรู้ในด้านประกันภัยเพิ่มมากขึ้น
ในส่วนของงานรับประกันภัยเองงานด้านกฎหมายหรือการเกี่ยวกับสินไหม
การที่เราจะเป็นคนประกันภัยอะค่ะเราควรรู้พื้นฐานของการประกันภัยแล้วทางสมาคมอะค่ะก็เปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนนะคะสามารถที่จะเรียนหลักสูตรนี้ได้พอเราเห็นหลักสูตรนี้เปิดรับสมัครเราก็เลยขอหัวหน้างานเข้าอบรมค่ะ
ผมมองว่าเราต้องเข้าใจพื้นฐานของประกันภัย เพื่อให้เรามีความรู้และเข้าใจในธุรกิจนี้มากขึ้นครับ
สิ่งที่รู้สึกว่าได้เป็นประโยชน์มากจริงๆเลยคือตอนที่เอาไปใช้อธิบายหรือว่าตอบคำถามลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถให้คำแนะนำหรือว่าหาความต้องการของลูกค้าแล้วก็ แนะนำในส่วนของประกันที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าให้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
พอมาเรียนแล้วอะค่ะก็ทำให้มีความรู้ความเข้าใจในด้านของกฎหมายกับสินไหมทดแทนมากยิ่งขึ้นนะคะก็สามารถนำมาปรับใช้ในการทำงานได้ค่ะ
ต้องบอกว่า HR ค่ะเป็นงาน support แต่จะเป็นงานที่เราจะได้เจอกับพนักงานตั้งแต่ day one เลยรวมถึงน้องๆพนักงานที่เป็นแบบ first job เลยนะคะซึ่งเขาก็จะเพิ่งเข้ามาในธุรกิจประกันภัยอะค่ะการที่ HR สามารถเล่าเรื่องราวบอกพนักงานใหม่ได้อะค่ะว่าประกันภัยคืออะไรนะแล้วมันดียังไงแล้วมันสร้างความมั่นคงในอาชีพของเขาได้ยังไงอะค่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะให้กับพนักงานที่เข้ามาค่ะ
คนที่ไม่ได้มีประสบการณ์นะพอเรามาเจอประกันภัยครับมันก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่เข้าใจ หรืออาจจะเข้าใจว่าธุรกิจประกันภัยมันคือขายอย่างเดียว แต่พอเรามาเรียนนะครับเราได้รับความรู้กับอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่ให้ความรู้ซึ่งอาจารย์แต่ละท่านนะครับให้ความรู้ในเชิงลึก และเรามีคำถามที่เราเจอในการทำงานนะครับ เราเอามาถามอาจารย์ เพื่อเอาไปใช้ต่อในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เราพบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งลูกค้า ตัวแทนนายหน้าหรือว่า ภายในบริษัทเองที่มีการสอบถามข้อมูลกันมาเรื่อยๆครับ
ก็คือจะอาศัยตั้งใจเรียนในชั้นเรียนตอนที่อาจารย์สอนเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คอยจดว่า มีในส่วนไหนที่อาจารย์เน้นเป็นพิเศษหรือว่ามีส่วนไหนสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากแนะนำให้เข้าเรียนให้ครบทุกคาบค่ะแล้วก็หากว่าเรามีข้อสงสัยในประเด็นไหนอะค่ะก็ควรที่จะถามอาจารย์เพราะว่าอย่างที่ทราบดีว่าอาจารย์ TII อะค่ะก็คือเป็นผู้มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างมากอะนะคะท่านจะให้คำแนะนำที่ดีกับเราค่ะ
เราเรียนออนไลน์เนาะเราก็จะต้องควบคุมตัวเองเพื่อเข้าไปเรียนในทุกๆ ครั้งนะคะ ถ้าครั้งไหนอะค่ะที่เราไม่ได้เข้าเรียนเราก็จะมาดูวิดีโอย้อนหลังเพื่อทบทวนความรู้ค่ะ
แต่หลักสำคัญเลยอะค่ะที่แบบจะทำให้เราเรียนแล้วเข้าใจอะค่ะตอนที่อาจารย์สอนอะถ้าเราสามารถเข้าคลาสสดได้จะดีมากแล้วเราก็คิดภาพตามที่อาจารย์สอนมันจะเชื่อมโยงกันอยู่แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพเชื่อมโยงได้มันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ
สำหรับคนที่กำลังลังเลหรือว่าคนที่สนใจอยากจะมาเรียนนะคะก็แนะนำให้ลองมาเรียนที่สถาบันนี้ได้เลยค่ะรับรองว่าจะได้ทั้งความรู้ความเข้าใจแล้วก็รวมถึงบรรดาอาจารย์ที่มาสอนนะคะก็เป็นผู้มีความรู้แล้วก็สามารถให้คำปรึกษาเราได้ดีด้วยค่ะ
ถ้าเราจะทำงานในสายงานด้านรับประกันภัยอะค่ะก็ควรที่จะเรียนเพราะว่าหลักสูตรเนี้ยค่ะช่วยเพิ่มเติมความรู้ให้เราเยอะมากเลยค่ะ
ใครที่ ทำงานไปสักพักแล้วเราอยากจะรู้ในส่วนของภาพรวมนะคะไม่ว่าเราจะเป็น Marketing เป็น Underwriting หรือว่าเป็นเคลมอะค่ะการที่เรา back to basic ไปรู้พื้นฐานของประกันภัยก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ